สวัสดีเพื่อนนักเทรดเศรษฐีคริปโตทุกคนนะครับเช้านี้จะมาอัปเดตนะครับการซื้อ Bitcoin เพิ่มเข้าไปอีกนะของ Michael Saylor นะครับซึ่งเพิ่งซื้อไปเมื่อวานนะประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ BTC นะเพื่อนก็ตอนนี้เน็ตรวมๆที่เขามีประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่า BTC ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทเอกชนที่มีการถือ Bitcoin มากที่สุดนะตอนนี้นะครับแล้วก็มีการซื้อเรื่อยๆเลยช่วงหลังเนี่ยซื้อค่อนข้างหนักเพราะว่าซื้อ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มีก่อนหน้าตลอดเลยนะครับภาพรวมในฝั่งเทคนิคตอนนี้เรามองกันไงตอนนี้ปรับตัวขึ้นมาแถวประมาณ สี่หมื่นสามพันสามร้อย นั่นเพื่อนเดี๋ยวรีบดูกันคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับอยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับรวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับและใครเข้าไปคุยต่อในไลน์แชท Discord Telegram นะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับมีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในชั้นการเทรดแบบ Real Time ในชุมชนเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับในฝั่งของ Fear and Greed Index เพื่อนเช้านี้ เจ็ดสิบสาม ก็มีแรงปรับตัวขึ้นมาจ่อ high อยู่เนาะพยายามที่จะเบรกนะแถวมัน สี่หมื่นสี่พัน ขึ้นไปได้นะครับก็บีบๆอยู่แถวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกในฝั่งเทคนิคกันนะครับเมื่อวาน เจ็ดสิบสาม เหมือนกันนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว เจ็ดสิบ นะถ้าเกิดมาดูตัวกราฟด้านล่างเนี่ยเพื่อนจาก Max เนี่ยก็เหมือนจะขึ้นปรับมาจ่ออยู่โซนด้านบนนะครับประมาณหลายอาทิตย์ละนะครับในฝั่ง Fear and Greed Index นะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งภาพรวมนิดนึงเนาะ crypto bubble ก็เขียวขจีหมดเลยบางตัวที่ยังไม่ได้ปรับขึ้นมาก่อนหน้าแล้วมีการปรับตัวเบรกเป็น wave สามอย่างเช่นพวก โอ พี นะครับเอ่อ บี เอส บี นะครับ แอล ดี โอ เอ็กซ์ อี ซี อะไรเงี้ย เอ เอ วี อี พวกนี้ก็จะปรับตัวขึ้นมาในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เห็นนะแล้วก็ตัวที่ย่อก็มีเหมือนกันก็คือตัวที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้อย่างเช่น โซ อย่างเช่น เอส ที เอ็กซ์ เอส อี ไอ มีหน้าอะไรพวกนี้นะฮะ อี จี แอล ดี ก็เป็นตัวที่เราแบบคุ้นเคยและเห็นก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการย่อบ้างนะครับเช้านี้เนี่ยก็จะมีการจับตาการทางฝั่งของการซื้อเพิ่มนะเพื่อนของ MicroStrategy Michael Saylor นะครับที่ซื้อ Bitcoin เพิ่มเข้าไป หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ BTC ถ้าคิดเป็นดอลลาร์ประมาณหกร้อยล้านเหรียญนะครับโดยประมาณซึ่งตรงนี้เขาถือ Bitcoin มากที่สุดนะเป็นบริษัทเอกชนนะครับถ้าดูจากเน็ตเนี่ย ตอนนี้ถืออยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่า BTC นะครับแล้วก็มาดูการซื้อเพิ่มนะช่วงเวลานี้เนี่ยซื้อค่อนข้างหนักนะรอบก่อนซื้อไป หนึ่งหมื่นหกพัน ใช่ไหมอ่ารอบนี้ซื้อมาอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มี หนึ่งหมื่นสองพัน นิดนึงนะแต่ก็จะมีแบบซื้อยิบย่อยยิบย่อยบ้างนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยซื้อประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มีทั้งหมดตลอดเลยนะครับก็อาจจะเฮ้ยมองเห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยรู้วงในหรือเปล่าเฮ้ย Bitcoin เอ่อ Spot อี ที เอฟ อาจจะ approve เร็วๆนี้อะไรเงี้ยนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว price ราคากันบ้างเมื่อเช้าเพิ่งอัปเดต direction การเทรดให้กับเพื่อนไปนะครับใน Discord เนาะซึ่งผมได้ทำการเปิด S ในฝั่ง Ethereum ไปเพราะว่าตอนนี้ มีสัญญาณการอ่อนแรงที่เห็นค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ขึ้นมาใกล้นะครับแนว bet ที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเขาไม่สามารถเบรกขึ้นไม่ได้ ตรงนี้อาจจะมีการสวิงกลับมาเล่นด้านล่างในกรอบด้านล่างได้นะครับ ก็เลยทำการ bet ในฝั่งขา short ไปนะครับ ก็ bet ไปไม่ได้เยอะมากนะเพื่อนก็สามารถเข้ามาตามดูกันได้นะครับในห้อง Discord เนาะสำหรับตัว okx Signal นะครับตรงนี้นะก็เปิดไป ไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็พอร์ตตัวอย่างอีกไม้หนึ่งนะครับ พอร์ตส่วนตัวไม้หนึ่งนะครับ ก็แปะ pin ด้านบนตรงนี้นะครับ risk ในรอบนี้ที่ประมาณ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เราวาง เอส แอล แถวประมาณ สองห้าสองสี่นะเพื่อนก็สามารถเข้ามาแจมไอเดียในการเทรดกันได้นะครับ ก็ง่ายๆทำการ register OKX ผ่านลิงก์ลองทุนเนาะ แล้วก็มากรอก ยู ไอ ดี ในห้อง OKX Member ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศนะครับ ก็สามารถเข้าไปในห้อง Signal รวมถึงสามารถดาวน์โหลดไฟล์ในการคำนวณเงินภาพรวมกันได้นะครับสำหรับตัวการจัดการเงินภาพรวมแล้วก็สำหรับการเทรดฟิวเจอร์นะเพื่อน ตรงนี้ก็จะมีพารามิเตอร์ต่างๆนะเพื่อนเข้าไปกรอก สำหรับพอร์ตตัวเองนะไม่ว่าจะเป็น leverage ไม่ว่าจะเป็น maximum position เราจะสามารถรู้ขอบเขตในการเติม position แล้วก็ความเสี่ยงของพอร์ตได้นะครับดีมากขึ้นสำหรับมือใหม่ ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เนาะสำหรับ OKX Member เนาะแล้วก็ด้านล่างก็จะมีวิธีการใช้งานนะครับตัวไฟล์นี้อยู่สำหรับแต่ละกลยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็น future spot ดี ซี เอ grid อะไรต่างๆ ก็สามารถมาแยกดูกันได้นะครับแล้วก็วันเสาร์หรืออาทิตย์เนี่ยเราจะมีการสอนคลาสพิเศษด้วยสำหรับ สาม ไอเดีย สาม เนื้อหา mindset การจัดการตัวเอง การจัดการความโลภนะครับ รวมถึงการจัดการเงิน แล้วก็เทคนิคในการเทรดก็สามารถมาแจมกันได้นะฮะ ตอนนี้กิจกรรมของ OKX เนี่ยก็จะเหลืออีกประมาณ สาม วันนะเพื่อน OKX Holiday Giveaway มีการแจก reward รวมๆประมาณ สี่แสน กว่าเหรียญนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการสุ่มแจก Bitcoin Ethereum แล้วก็ในฝั่งของตัว Supercar นะครับ สองแสน เหรียญ แล้วก็ในฝั่ง ยู เอส ดี ที นะฮะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมี ห้า ดอลลาร์ หนึ่ง ดอลลาร์ อะไรเงี้ยแจกให้นะครับ สามารถมากด Join Now ได้สำหรับ New User แล้วก็ Old User นะครับ ตรงนี้ถ้ามีการเทรดถึง สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดี ที เนี่ย ก็จะรับสิทธิ์ในการสุ่มนะครับ หนึ่ง สิทธิ์ สูงสุดคนละ สามร้อย สิทธิ์นะครับ ก็อย่าลืมมาแจมกันแล้วกันนะฮะ คราวนี้มาดูกันต่อในฝั่งภาพรวมเมื่อกี้พูดคุยกันถึง Ethereum ไปไม้ล่าสุดที่เปิดนะครับ เพิ่งเปิดก่อนที่จัดคลิปเมื่อกี้นะฮะ เพราะว่ามีสัญญาณ Divergence แล้วก็ดูเหมือนจะมีการทิ้งไส้เกิดขึ้นนะ ใน time frame เล็กก็ดูเหมือนจะมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นในพวก time frame หนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย เริ่มมีการปรับตัว ดิ่งลงมาอย่างเช่น ห้า นาทีเนี่ยก็แช่ละ แล้วก็เริ่มกด เริ่มกด เริ่มกดลงมา แล้วก็เลยทำการเปิดไปตอนช่วงประมาณ สองสี่สองศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็ยังมี profit อยู่นิดนึงนะ ก็เดี๋ยวจะ run ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะรูดตามที่คิดไว้หรือเปล่านะครับ คราวนี้ในฝั่ง Bitcoin เนี่ยภาพรวมนะเพื่อนเรามาดูกันในภาพ day นิดนึง ว่าตอนนี้ ถ้าเราดูจากการวิ่งเป็นกรอบเนี่ยมันมีการยก low อยู่นะครับ เดี๋ยวดูจากตัว trend line เพื่อนจะเห็นภาพชัดเจนว่าตอนนี้เขาวิ่งเป็นลักษณะของ triangle สามเหลี่ยมบีบๆ ซึ่งด้านล่างก็ยกขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมยกจากแถวประมาณ สี่หมื่นหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ สี่หมื่นหกร้อย แล้วก็ สี่หมื่น หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยไล่ไล่ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งในถ้าเกิดยังไม่หลุดเนี่ยก็ยังมองเป็นการปรับขึ้นได้อยู่ในฝั่งของตัวการ run trend แต่เกิดดูจากฝั่ง wave นะเพื่อนตอนนี้เรามีสอง scenario นะครับในการเทรดที่ผมมองไว้ก็คือ scenario แรกมีการย่อ drop ลงมาเร็วๆนะซึ่งตรงนี้ผมตั้ง ตัวสัญญารอรับอยู่นะครับในฝั่ง Bitcoin ที่อัปเดตเพื่อนๆใน Discord เมื่อวานเนาะแล้วก็ในฝั่ง Line ด้วยนะครับก็ตั้งไว้ประมาณ เจ็ด บี ซี ตอนนี้นะครับ สาม บี ซี สาม บี ซี สาม บี ซี สำหรับพอร์ต Run Trend Snowball ก่อนหน้าที่เรา run กันแล้วมี profit กันมาแล้วปิดไปแล้วประมาณ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย ปิดไปแล้วนะครับตอนนี้ก็รออยู่ wait and see นะครับรออยู่สามไม้เนี่ยปิดด้านบนไปถ้าเพื่อนดูเนาะที่เราอัปเดตกันปิดด้านบนปิดด้านบนสองไม้นะครับเรียบร้อยแล้วก็มาตั้งรอด้านล่างนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าจะลง dip ลงไปหรือเปล่าในตัวกล่องแดงตรงนี้นะที่เรามองว่ามี risk หรือว่ามีความเสี่ยงที่ สมเหตุสมผลในการเทรดนะครับคราวนี้เคสแรกที่เรามองเนี่ยก็คือตอนนี้วิ่งเป็น triangle ใช่ไหมจบสามไปละ triangle wave สี่แล้วก็กำลังเบรกขึ้น high เล็กๆเป็นห้าจบตรงนี้เคสหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดจบเป็นเคสหนึ่งตรงนี้น่าจะมีการปรับลึกได้ ปรับมาเป็นลักษณะของ A ขึ้น B correction B แล้วก็ลง C ตรงนี้นะครับซึ่งมีโอกาส drop ไปแถวประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นเจ็ดพัน อะไรก็ว่าไปนะครับอีกอันนึงคือปรับตัวย่อ drop ลงมาตรงนี้เร็วๆนะแล้วก็มาในจังหวะที่แบบเรารับของพอดีขึ้นไปลักษณะของ wave สามต่อนะครับเคสสองด้านบนก็จะเป็น target ถัดไปนะเพื่อนแถวประมาณศูนย์เอาไม่ศูนย์ดิ สามจุดหกหนึ่งแปด พูดผิดแถวประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาเหมือนกันแต่ตรงนี้ต้องขึ้นเร็วๆนะขึ้นแรงๆนะหลังจากที่มีการย่อเกิดขึ้นซึ่งไม่รู้ว่าจะย่อหรือเปล่าในชุดหนึ่งนะครับก็รอรับอยู่นะฮะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัวแนวรับแนวต้านแนวนอนกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยก็มองด้วยกัน สองสาม กรอบก็คือ supply zone ด้านบนที่เป็นแนวต้านแถวประมาณ ห้าหมื่น สี่หมื่นแปดพัน แล้วก็แถวประมาณ สี่หมื่นสี่ร้อย ที่ไม่ควรหลุดนะตอนนี้ก็มีการยกขึ้นมาอีกนิดนึงที่ไม่ควรหลุดนะครับอาจจะมีการ dip อยู่ในกรอบนี้ได้นะครับเราก็รอรับอยู่แล้วก็ด้านล่างเลยแถวแนวรับ Fibo นะครับ ศูนย์จุดสามแปดสอง ก็แถวประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะเพื่อนที่เราจะรอจังหวะในการเล่นในชุดหนึ่งนะครับซึ่งสำรองเงินไว้ละนะครับไอ้ไม้ short ที่เรา short Ethereum เนี่ยถ้าเกิดมัน Bitcoin มัน drop ลงไปเราอาจจะหาเขาเรียกว่าอะไรตัวกำไรเนี่ยโยกมาทำการเทรดในโซนด้านล่างได้อีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกกลยุทธ์ที่เราแยกไว้นะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันทางฝั่ง เอ เอ็ม ซี กันบ้างนะครับตอนนี้ก็ยังมองเหมือนเดิมนะเพื่อนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่ายังไม่ทำ high แล้วก็ยังไม่ย่อมา ศูนย์จุดสามแปดสอง เรายังไม่เลยยังไม่เกิดตัว high ที่มันเกิดขึ้นในกรอบ environment ใหม่ที่ทำการเทรดได้นะครับในฝั่ง เอ เอ็ม ซี เนาะคราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูกันในฝั่งของตัว trend line กันบ้างจะเห็นชัดเจนนะเพื่อนว่าเขามีการปรับตัวเบรกขึ้นมาก่อนหน้าใช่ไหมไอตัว trend line สีขาวตรงเนี้ย เบรกขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดปรับตัว drop ลงมาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมา test แถวโซนนี้ได้นะครับแต่ในภาพย่อยเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูเนี่ยเขากำลังทำการเลือกทางเนาะก็คือวิ่งเป็น triangle ตามที่เมื่อกี้เราพูดกันไปนะครับส่วนใหญ่แล้ว triangle เนี่ยเราจะเจอในลักษณะของ wave สี่คือ wave ก่อนที่จะจบ wave ห้าอีกชุดนะครับเป็นลักษณะการจบรอบนะเพื่อนก็คือ break high ขึ้นมาทางจิตวิทยาอาจจะแบบเฮ้ย กลับกลับตัวขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วรีบเข้ารีบเข้าแต่การเข้าในชุดเนี้ยจะเป็นชุดของเมาละชุดสุดท้ายที่จะมีการย่อลึกที่เมื่อกี้เราคุยกันไป นะครับมีโอกาสที่เกิดขึ้นแบบนั้นนะฮะอ่าเพราะตอนนี้วิ่งเป็นลิ่มอยู่เนาะจบลิ่มก็จะวิ่งอีกชุดหนึ่งขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่เราจะเจอแบบนั้นนะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตลาดภาพรวมเลยหนึ่ง ดาวโจนส์เมื่อวานเป็นไงบ้างบวกขึ้นมาร้อยกว่าจุดนะครับบวกขึ้นมาร้อยกว่าจุด NASDAQ ขึ้นมายี่สิบแปดจุดนะครับในฝั่งของตัวน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวเริ่มขึ้นมายืนได้นะถ้าเกิดไม่หลุด drop ลงไปทะลุกล่องสีม่วงเนี่ยก็ยังมองปรับตัวเป็นขาขึ้นได้อยู่นะครับแต่ต้องทำการเบรกแถวมันเจ็ดสิบแปดขึ้นไปก่อนก็คือไต่ขึ้นไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดเรามองเทคนิคเนี่ยภาพมันก็จะวนๆซ้ำๆนะเพื่อนอ่า เราจะเจอกันบ่อยๆก็คือวิ่งยึกยักยึกยักแล้วก็เบรกนะครับเบรกขึ้นไปแล้วก็ยืนต่อแล้วก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นลักษณะของการขึ้นแบบนี้ถ้าเกิดจะปรับตัวขึ้นต่อนะในฝั่งน้ำมันนะฮะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวดอลลาร์กันบ้างจังหวะตรงนี้เป็นการลูดลงมาชุดหนึ่งนั้นเพื่อนแล้วก็ ทำลักษณะของ divergence ที่กว้างขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีแนวเบสนะในฝั่งดอลลาร์แถวประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ที่ไม่ควรหลุดนะครับซึ่งจังหวะตรงนี้ถ้าเกิดเรามีเขาเรียกว่า cash flow แล้วกันที่อาจจะเป็นเงินบาทอยู่อาจจะมาช้อนในฝั่งดอลลาร์ได้นะครับก็จะเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่าใกล้แนวรับละ นะครับในฝั่งของตัวทองคำเป็นไงบ้างทองคำดูเดือดเหมือนกันนะครับทองคำดูเดือดเหมือนกันเพราะขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่โดนกดโดนทุบลงไปแล้วก็ดูเหมือนจะยืนได้นะครับตอนนี้สภาพแวดล้อมกลับมาอีกรอบในการปรับตัวเป็น uptrend อยู่เพราะว่าเขายังไม่หลุดกล่องขาวตรงนี้ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยยังมองเป็น uptrend ได้อยู่เห็นไหมเพราะว่าขึ้นไปโดนกดจริงแต่ไม่หลุดนะครับปรับตัวขึ้นมายืนบนเส้นค่าเฉลี่ยก็ขึ้นต่ออีกนะครับอันนี้ก็ยังมองเป็น uptrend อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเขา drop ลงมาจะหาจังหวะ buy ตอนช่วงที่เขา dip ได้นะครับในฝั่งทองคำก็เดี๋ยวจะอัปเดต direction การเทรดให้กันเพื่อนใน Discord อีกทีนึงสามารถเข้าไปแจมมาได้เนาะในฝั่งของ XM Signal นะครับด้านล่างตรงนี้ XM Signal ก็จะมีทั้งน้องตังแล้วก็น้องลงทุนวันศุกร์ที่อัปเดต direction การเทรดรวมถึงผมด้วยก็จะมาแปะ pin direction การเทรดตรงนี้ นะครับสามารถนำตัว XM ยู ไอ ดี มากรอกได้เลยนะครับแล้วเพื่อนที่ยังไม่มี account ก็สามารถ register XM ผ่านลิงก์ลงทุนได้เนาะตรงนี้ก็จะมีโบนัสการซื้อขายกันเพื่อน สามสิบ เหรียญนะครับทุกคนเลยนะครับอ่ะคราวนี้มาคุยกันต่อในฝั่งของภาพรวมนั้นเพื่อนเมื่อกี้เราคุยกันถึงภาพระยะไกลๆไปละมาดูทางฝั่งของภาพระยะใกล้กันบ้างนะครับของ BITCOIN ในภาพหนึ่งชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงนะครับก็มีจังหวะให้เราเก็บของให้แม้ด้านล่างที่ผมอัปเดตเพื่อนๆว่าถ้าเกิดใครเล่นภาพย่อย นะครับตรงนี้ก็จะมี เอส เอ็ม ซี ที่เราสามารถเทรดได้ที่ลงไปทางฝั่ง internal แนวรับนะครับแถวมัน สี่หมื่นสองพัน เนี่ย buy buy แถวโซนนั้นเนี่ยก็มีจุดหรือว่าเขาเรียกว่ามี risk ที่น่าน่าสนใจนะครับเราอาจจะวาง เอส แอล ไกลๆหน่อยก็ได้แล้วก็พอเขาดึงกลับขึ้นมาเนี่ยก็หาจังหวะในการ ที พี แต่ละโซนนะครับซึ่งถ้าขึ้นไปถึง high เนี่ยเราจะหาจังหวะ ที พี ตรงจุดด้านบนก็ได้นะครับในฝั่งของตัว เอส เอ็ม ซี เนาะก็ลองดู environment ตรงนี้ในการเทรดในภาพย่อยได้นะครับแต่ตอนนี้ผมไปโฟกัสในฝั่ง S นะเพราะว่า คิดว่าน่าจะมีการย่อเกิดขึ้น แล้วก็เรารอจังหวะ risk ที่เขาเรียกว่าจุดแนวรับที่ค่อนข้างต่ำของ Bitcoin ในการที่จะช้อนซื้อนะแถวประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าๆเทียบเพื่อนๆกันไปใน position เมื่อกี้เนาะเนี่ยตรงเนี้ย เราก็รอจังหวะการเปิด pending รออยู่นะครับไม่รู้จะลงไปถึงหรือเปล่านะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว altcoin บ้างว่าตัวไหนที่โดดเด่นนะครับตอนนี้ก็จะมี โอ พี ใช่ไหมที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับภาพ day เนี่ยปรับตัว break high ขึ้นมาก่อนหน้านี้เนี่ยเราคุยกันในไลฟ์นะครับว่ามีการยก low ขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหม ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆ target ถัดไปของ โอ พี เนี่ยที่เป็น wave สามใหญ่ก็อยู่แถวประมาณ ห้าจุดสี่ ที่เราตีกันนะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด แล้วก็จะมี target wave สามย่อยตรงนี้ ที่หลุดหลุดตัว target แรกมาละแล้วก็ตอนนี้กำลังขึ้นเป็น target สองแถวประมาณ สี่จุดห้า นะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นไปถึงหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่า target ใหญ่เนี่ยน่าจะถึง ห้าจุดสี่ น่าจะถึงนะครับสำหรับ โอ พี นะเพราะตอนนี้วิ่งเป็นลักษณะของ wave สามที่ค่อนข้างชัดเจน นะครับในฝั่งของ บี เอ็น บี ก็ค่อนข้างดูเดือดเหมือนกันนะครับเนี่ยเราคุยกันไว้ตอนช่วงนั้นว่าเฮ้ยสมมติย่อมาแถวโซนเนี้ย risk reward ค่อนข้างดีหาจังหวะในการ buy ได้ขึ้นไป ที พี ด้านบน นะครับ ที พี ด้านบนอ่า อันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปเทรดนะก็อัปเดตเพื่อนๆในไลฟ์นะครับรวมถึงในฝั่ง SAND ก็ยังปรับตัวดันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแต่ตอนนี้เริ่มมี divergence ให้เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับตัวพวกนี้ที่เรา run wave สามขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะหาจังหวะในการทยอยลด position บ้างก็ได้ลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บ้างก็ได้เวลาสมมติมันย่อลงมาเนี่ยเราจะได้ไม่เครียดนะครับอ่านี่ก็เป็นตัวที่เรามอนิเตอร์อยู่เนาะก็จะมี โอ พี บี เอ็น บี SAND ดอท เนี่ยดู ดอท สิ ดอท เนี่ยเริ่ม ดูเหมือนจะย่อแล้วดูเหมือนจะเริ่มยืนได้นะครับซึ่งในจังหวะแถวโซนนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เรา หามุมในการเทรดอีกชุดหนึ่งก็ได้ถ้ายังไม่หลุดแถวกรอบนี้นะครับถ้ายังยืนอยู่แล้วก็ Bitcoin ย่อลงมาในจังหวะที่น่าเก็บของเราอาจจะไปหาตัวพวกนี้ ที่มี risk reward ค่อนข้างดีในการเปิดแทนเพราะว่าเวลามันปรับตัวขึ้นเนี่ยก็จะได้ reward ที่ค่อนข้างเยอะกว่านะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆใน Discord ทีนึงครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอัปเดตการซื้อเพิ่มของ Michael Saylor กันนะครับที่ซื้อค่อนข้างหนักเลยช่วงนี้นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มีก่อนหน้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มีก่อนหน้าตลอดเลยแล้วก็มาอัปเดต action การเทรดกันถึงมุมมองการรอ buy แล้วก็ทางฝั่งของ position ฝั่งขา short ที่เราเปิดกันไปล่าสุดเพื่อนสามารถเข้าไปแจมกันได้นะครับถ้าใครที่ยังใช้งาน okx ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ